ว่าด้วย ความรู้แจ้งโลกและการตรัสรู้ของพระตถาคต การเสวยวิมุตติสุข และการทอดพระเนตรโลกด้วยพุทธจักษุ บทสนทนาตอนนี้เริ่มต้นด้วยการที่พระอานนท์กราบทูลถามถึงช่วงเวลาแรกของการตรัสรู้ ซึ่งเป็นไปตามเนื้อหาที่พระผู้มีพระภาคประทับเสวยวิมุตติสุขที่โคนไม้โพธิ์
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สดับมาว่า ในการเมื่อพระองค์แรกตรัสรู้ ได้ประทับอยู่ที่ควงไม้โพใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลา และทรงประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขด้วยบัลลังก์เดียวตลอดเจ็ดวัน หลังจากล่วงเจ็ดวันนั้นไปแล้ว พระองค์ทรงออกจากสมาธินั้น และทรงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ ข้าพระองค์ใคร่กราบทูลถามถึงสิ่งที่พระองค์ทรงเห็น และทรงเปล่งพระอุทานในเวลานั้นอย่างละเอียดพระเจ้าข้า
อานนท์เธอได้สดับมาโดยชอบแล้ว หลังจากเราได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ในการเสด็จออกจากสมาธินั้น เราได้ทอดพุทธจักษุตรวจดูหมู่สัตว์ เราได้เห็นหมู่สัตว์เหล่านั้น ผู้เดือดร้อนอยู่ด้วยความเดือดร้อนเป็นอันมาก อานนท์ ความเดือดร้อนเหล่านั้นหาได้มีเพียงเล็กน้อยไม่ พวกเขาถูกความเร่าร้อนเป็นอันมากแผดเผาอยู่ ซึ่งความเร่าร้อนเหล่านั้นเกิดจากราคะบ้าง เกิดจากโทสะบ้าง เกิดจากโมหะบ้าง สัตว์โลกถูกเพลิงกิเลสทั้งสามนี้เผาผลาญอยู่เป็นนิจ เมื่อเราทราบเนื้อความนี้แล้ว เราจึงได้เปล่งอุทานในเวลานั้นว่า โลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้ว ถูกผัสสะครอบงำแล้ว ย่อมกล่าวถึงโรคโดยความเป็นตัวตน อานนท์ สัตว์โลกมีความเดือดร้อนเพราะถูกผัสสะ การกระทบ ครอบงำ แม้ความเจ็บป่วยทางกายหรือทางใจ ซึ่งเป็นโรคแท้จริง สัตว์เหล่านั้นก็ยังยึดถือว่าเป็นตัวตนของเขาอยู่ พวกเขาไม่เห็นว่าความเดือดร้อนนั้นเกิดจากการปรุงแต่งของขันธ์
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า การที่สัตว์โลกย่อมกล่าวถึงโรคโดยความเป็นตัวตนนั้น เป็นเพราะเขายังหลงอยู่ในการสำคัญผิดในขันธ์ทั้งห้าหรือไม่พระเจ้าข้า และเหตุใดสิ่งที่เขาสนใจสำคัญนั้นจึงกลายเป็นอื่นไปจากสิ่งที่เขาสำคัญ
ถูกต้องแล้วอานนท์ โลกย่อมสำคัญโดยประการใด เช่นสำคัญว่าขันธ์เป็นสุข เป็นเที่ยง เป็นตัวตน แต่ขันธปัญจกอันเป็นวัตถุแห่งความสำคัญนั้น ย่อมเป็นอย่างอื่นจากประการที่ตนสำคัญ อานนท์ ขันธปัญจก รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ทั้งหมดนี้เป็นวัตถุแห่งความสำคัญ สัตว์โลกสำคัญว่าขันธ์เป็นสิ่งที่ควรยึดถือสำคัญว่าเป็นตนหรือเป็นของตน แต่แท้จริงแล้วขันธ์เหล่านั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไม่เป็นไปตามอำนาจที่สัตว์โลกสำคัญ อันหนึ่ง อานนท์ โลกคล้องแล้วในภพมีความแปรปรวนเป็นอื่นถูกภพครอบงำแล้วย่อมเพลิดเพลินภพนั่นเอง ภพคือสภาวะแห่งการเป็น existence สัตว์โลกมีความติดข้องอยู่ในภพต่างๆ กามภพ รูปภพ อรูปภพ ภพเหล่านี้มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่เมื่อถูกความหลงในภพครอบงำ พวกเขากลับเพลิดเพลินยินดีในภพนั้น ทั้งที่ภพนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน
ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าสัตว์โลกเพลิดเพลินในภพอันมีความแปรปรวน แล้วสิ่งใดเล่าที่เป็นภัยและสิ่งใดเล่าที่เป็นทุกข์แก่โลก
อานนท์เราได้กล่าวอุทานต่อไปว่า สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลินสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นภัย โลกกลัวสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งที่โลกเพลิดเพลินคือภพและขันธ์ทั้งปวงแต่สิ่งเหล่านั้นเองกลับเป็นภัยเพราะนำมาซึ่งการเกิดแก่และการตาย ส่วนสิ่งที่โลกกลัวเช่นความพลัดพรากความไม่เที่ยงนั้นแท้จริงแล้วคือทุกข์ การเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นภัยและการหวาดกลัวในสิ่งที่ควรรู้แจ้งว่าเป็นทุกข์นี้เองเป็นเหตุให้สัตว์โลกต้องเวียนว่ายอยู่ในความเดือดร้อนตราบใดที่ยังยินดีในขันธปัญจักที่เกิดขึ้นแล้ว ชาติภพก็ย่อมไม่พ้นไปจากภพ
ช่วง ตอนที่สอง การละภพและการดับทุกข์ด้วยความสิ้นอุปาทาน บทสนทนาตอนนี้เน้นการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากภพ โดยเฉพาะการละความเห็นผิดสองประการ คือ สัสสตทิฏฐิและอุจเฉททิฏฐิ และความสำคัญของการสิ้นไปแห่งอุปาทาน
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในเมื่อภพเป็นทั้งสิ่งที่สัตว์โลกเพลิดเพลินและเป็นทั้งภัย แล้วการประพฤติพรหมจรรย์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสิ่งใดพระเจ้าข้า
อานนท์ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้เพื่อจะละภพแล คือเพื่อละความติดข้องและเพลิดเพลินในภพทั้งปวง แต่สิ่งที่น่าพิจารณาอย่างยิ่ง คือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความหลุดพ้น ในหมู่สมณะและพราหมณ์บางพวก เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง กล่าวความหลุดพ้นจากภพด้วยภพ คือความเห็นว่าเที่ยง เรากล่าวว่า สมณพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมด ไม่หลุดพ้นไปจากภพ พวกเขายังคงยึดมั่นว่าอัตตาหรือโลกเที่ยงแท้ การยึดมั่นในความเที่ยงนี้เป็นการยึดติดในภพนั่นเอง อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง กล่าวความสลัดออกจากภพด้วยความไม่มีภพ เรากล่าวว่า สมณพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดไม่สลัดออกไปจากภพ การยึดมั่นในความขาดสูญนี้ ยังเป็นการยึดติดในความไม่เที่ยงอย่างสุดโต่ง ซึ่งยังไม่ใช่การสลัดออกจากภพอย่างแท้จริง การกล่าวว่าหลุดพ้นด้วยการมีอยู่ หรือหลุดพ้นด้วยการไม่มีอยู่ ล้วนเป็นที่สุดสองอย่างที่ต้องละเว้น
ข้าแต่พระสุคต เมื่อพระองค์ตรัสถึงภพ ภพเหล่านี้มีขอบเขตครอบคลุมถึงสิ่งใดบ้างพระเจ้าข้า และความไม่เที่ยงของภพนั้นมีความสำคัญอย่างไรในการนำไปสู่ความหลุดพ้น
อานนท์ เราขอกล่าวถึงความจริงเกี่ยวกับภพทั้งหลาย ภพเหล่าใดเหล่าหนึ่งในส่วนทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นในเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง โดยส่วนทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์ อบาย และมนุษย์เป็นต้น ภพทั้งหมดนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา การเห็นความจริงข้อนี้สำคัญยิ่งอานนท์ อันบุคคลผู้เห็นขันธปัญจกะ กล่าวคือภพตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้อยู่ดี ย่อมสามารถละตัณหาในภพและวิภพได้
ช่วงตอนที่สามการเห็นแจ้งตามความเป็นจริง และการละตัณหาสองประการ บทสนทนาตอนนี้เน้นย้ำถึงการใช้ปัญญาอันชอบ เห็นความจริงของขันธ์ทั้งห้าและการละตัณหาสองประเภทที่ผูกมัดสัตว์โลกไว้ในวัฏสงสาร
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อบุคคลเห็นแจ้งว่า ขันธปัญจกอันเป็นภพทั้งหมดนี้ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และมีความแปรปรวนด้วยปัญญาอันชอบ ผลการเห็นแจ้งนั้นนำไปสู่การละตัณหาประเภทใดบ้างพระเจ้าข้า
อานนท์ บุคคลผู้เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ ย่อมละตัณหาสองประการได้ คือ ย่อมละภวะตัณหาได้ ทั้งไม่เพลิดเพลินวิภวะตัณหา ภวะตัณหาคือ ความอยากมี อยากเป็น ความติดข้องอยู่ในภพที่ตนกำลังมีอยู่ หรือความปรารถนาที่จะไปเกิดในภพที่ดีกว่า เมื่อเห็นว่าทุกภพเป็นทุกข์และแปรปรวน ความอยากมีอยากเป็นนั้นย่อมหมดไป ส่วนวิภวะตัณหาคือ ความอยากไม่มี อยากพ้น อยากขาดสูญ เมื่อเห็นว่าการยึดติดในความขาดสูญก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ไม่ได้นำไปสู่การหลุดพ้นอย่างแท้จริง เขาย่อมไม่เพลิดเพลินในวิภวะตัณหาเช่นกัน
อานนท์การละตัณหาทั้งสองประการนี้คือการดำเนินตามมรรคมีองค์แปดโดยสมบูรณ์ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าการละตัณหาเป็นไปโดยสมบูรณ์ แล้วผลที่เกิดขึ้นคืออะไร และเราจะเรียกความดับนั้นว่าอย่างไรพระเจ้าข้า อานนท์ผลของการสิ้นตัณหาทั้งปวงนั้นคือ ความดับด้วยอริยมรรคเป็นเครื่องสำรอกไม่มีส่วนเหลือ เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาทั้งหลายโดยประการทั้งปวงเป็นนิพพาน นิพพานคือความสงบอย่างยิ่งเป็นความดับไม่เหลือแห่งเชื้อแห่งทุกข์ ตราบใดที่ยังมีความอยากความยึดมั่นอุปทานย่อมมีเมื่อตัณหาสิ้นไปย่อมไม่เกิดการยึดมั่นถือมั่น สำหรับภิกษุผู้ปฏิบัติถึงที่สุดแล้วภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้นผู้ดับแล้วเพราะไม่ถือมั่นความดับในที่นี้คือการดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวงเพราะไม่ถือมั่นอุปทานสิ้นไปจึงไม่มีเชื้อให้เกิดภพใหม่ ข้าแต่พระองค์ เมื่อพระองค์ทรงกล่าวถึงภิกษุผู้ดับแล้ว ภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์เช่นนั้นมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรในการต่อสู้กับสิ่งที่จะนำพาให้กลับมาเกิดอีกพระเจ้าข้า อานนท์
ภิกษุผู้นั้นเป็นผู้ที่ถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์แล้ว ภิกษุนั้นครอบงำมารชนะสงครามล่วงภพได้ทั้งหมดเป็นผู้คงที่ฉะนี้แล อานนท์มารในที่นี้คือกิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารมัจจุมารเทวบุตรมาร ภิกษุผู้สิ้นกิเลสได้ชื่อว่าครอบงำมารและชนะสงครามคือการรบกับกิเลสและอุปทาน เมื่อสามารถล่วงภพได้ทั้งหมดไม่ติดอยู่ในภพใดๆอีกบุคคลนั้นก็เป็นผู้คงที่คือมีใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่กลับกำเริบด้วยกิเลสอีกต่อไปนี่คือความสมบูรณ์แห่งการปฏิบัติ
ช่วงตอนที่สี่ ความรู้แจ้งโลกและคุณสมบัติของพระตถาคต บทสนทนาตอนนี้เปลี่ยนมาเน้นถึงความรู้แจ้งของพระพุทธเจ้าตถาคตที่มีต่อโลกและสรรพสิ่งซึ่งเป็นเนื้อหาสำคัญในสูตรว่าด้วยตถาคต
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้และล่วงภพทั้งหมดแล้ว โลกทั้งปวงที่พระองค์ทรงรู้แจ้งนั้นมีความแตกต่างอย่างไรจากสิ่งที่สัตว์โลกทั่วไปรับรู้ และเหตุใดโลกจึงเรียกพระองค์ว่าตถาคตพระเจ้าข้า
อานนท์ ในเรื่องนี้เธอจงฟังให้ดี เราได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย โลกตถาคตตรัสรู้แล้ว ตถาคตพรากจากโลกแล้ว เราไม่ได้เพียงแค่รู้แจ้งเท่านั้น แต่เราได้พรากหรือแยกออกจากความติดข้องในโลกแล้วด้วย
เรายังได้ตรัสรู้อีกว่า เหตุเกิดแห่งโลกตถาคตตรัสรู้แล้ว เหตุเกิดแห่งโลกตถาคตละได้แล้ว ความดับแห่งโลกตถาคตตรัสรู้แล้ว ความดับแห่งโลกตถาคตกระทำให้แจ้งแล้ว และปฏิปทา อันยังสัตว์ให้ถึงความดับแห่งโลก ตถาคตตรัสรู้แล้ว ปฏิปทา อันยังสัตว์ให้ถึงความดับแห่งโลกตถาคตให้เจริญแล้ว อานนท์ ความรู้แจ้งโลกของเรานั้น ครอบคลุมทุกส่วน ตั้งแต่รูปารมณ์ที่เห็นด้วยจักษุ สัทธารมณ์ที่ฟังด้วยหู คันธารมณ์รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์ที่รู้ได้ด้วยทวารนั้นๆ จนถึงธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจของโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ เราได้บรรลุแล้วเสาะแสวงหาแล้ว ค้นคว้าแล้วด้วยใจ เราตรัสรู้รูปารมณ์ที่เห็นได้ด้วยจักษุเป็นต้นนั้นโดยชอบ เพราะฉะนั้น โลกจึงเรียกว่า ตถาคต คือผู้ไปแล้วอย่างนั้น ถึงความจริงสูงสุด
ข้าแต่พระองค์มีความหมายอื่นใดอีกหรือไม่ที่โลกใช้เรียกพระองค์ว่าตถาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความสัตย์จริงของพระวาจาและการกระทำของพระองค์
มีอีกอานนท์ ตถาคตมีความเป็นจริงและสัตย์ในวาจา ตถาคตย่อมตรัสรู้ซึ่งราตรีใด และย่อมยังราตรีใดให้ดับ หมายถึงการตรัสรู้และปรินิพพาน ตถาคตย่อมกล่าว ย่อมทักทาย ย่อมแสดงออกซึ่งคำใดในระหว่างนี้ คำนั้นทั้งหมด ย่อมเป็นอย่างนั้นทีเดียว หาได้เป็นอย่างอื่นไม่ อานนท์ ธรรมที่เราแสดงออกไปนั้น เป็นสัจธรรมที่เที่ยงแท้ เป็นไปตามความเป็นจริงที่ได้ตรัสรู้ เพราะฉะนั้น โลกจึงเรียกว่า ตถาคตคือผู้กล่าวตามความเป็นจริง นอกจากนี้ เรายังมีความเสมอต้นเสมอปลาย ระหว่างคำพูดและการกระทำ ตถาคตมีปกติกล่าวอย่างใด ทำอย่างนั้น ทำอย่างใด กล่าวอย่างนั้น อานนท์ด้วยประการฉะนี้ เพราะฉะนั้น โลกจึงเรียกว่า ตถาคต คือผู้ที่ทั้งวาจาและการกระทำย่อมเป็นจริงและสอดคล้องกันเสมอ
ช่วงตอนที่ห้าความยิ่งใหญ่ของผู้รู้แจ้งและพระขีณาสพบทสนทนาสุดท้ายนี้เน้นย้ำถึงอำนาจสภาวะและคุณสมบัติสูงสุดของพระตถาคตในฐานะผู้เป็นใหญ่ในโลกและคุณสมบัติของพระขีณาสพผู้หลุดพ้น
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า จากการที่พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกทั้งหมด และทรงมีสัจจะในวาจาและการกระทำ สภาวะของพระองค์ในโลกนี้คือเช่นไรพระเจ้าข้า
อานนท์ ตถาคตเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ เราเป็นผู้อันใครๆครอบงำไม่ได้ เป็นผู้เห็นแจ้งโดยแท้ และยังอำนาจให้เป็นไป คือยังพรหมจักรให้เป็นไป เพราะฉะนั้นโลกจึงเรียกว่าตถาคต อานนท์ จงพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่รู้แจ้งเช่นนี้ ผู้ใดรู้ยิ่งแล้วซึ่งโลกทั้งปวง รู้ตามเป็นจริงในโลกทั้งปวง ผู้นั้นย่อมพรากไปจากโลกทั้งปวง ไม่มีกิเลสนอนเนื่องในสันดานในโลกทั้งปวง
ข้าแต่พระองค์ บุคคลผู้ปราศจากกิเลสนอนเนื่องในสันดานเช่นนั้น เราจะเรียกท่านผู้นั้นว่าอย่างไร และความหลุดพ้นของท่านเป็นเช่นใดพระเจ้าข้า
อานนท์ ผู้นั้นแลเป็นธีรชนผู้ครอบงำอารมณ์ทั้งปวงได้ เขาได้ปลดเปลื้องกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งมวลเสียได้ เขาคือผู้ที่เป็นผู้ถูกต้องนิพพาน อันมีความสงบอย่างยิ่ง ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆ เราเรียกท่านผู้นั้นว่า พระขีณาสพ ผู้ที่รู้แล้วไม่มีทุกข์ ตัดความสงสัยได้แล้ว ถึงความสิ้นไปแห่งกรรมทั้งปวง และเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความสิ้นไปแห่งอุปธิ คือการยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นความสอดคล้องกับการละอุปทานทั้งปวง อานนท์ บุคคลเช่นนี้เป็นผู้มีโชค เป็นพุทธะ ชื่อว่าเป็นสีหะผู้ยอดเยี่ยม เพราะเราได้ประกาศพรหมจักรให้แก่โลกทั้งเทวโลก ด้วยเหตุนี้ อานนท์ เทวดาและมนุษย์จึงถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ พวกเขาย่อมมาประชุมกันนมัสการพระองค์ผู้เป็นใหญ่ ผู้ปราศจากความขลาด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญ พวกเขาจะยกย่องตถาคตว่า เป็นผู้ฝึกตนประเสริฐกว่าบรรดาผู้ฝึกตนทั้งหลาย เป็นฤาษีผู้สงบกว่าบรรดาผู้สงบทั้งหลาย เป็นผู้พ้นชั้นเยี่ยมกว่าบรรดาผู้พ้นทั้งหลาย และเป็นผู้ข้ามฝั่งประเสริฐกว่าบรรดาผู้ข้ามฝั่งทั้งหลาย อานนท์ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกจะหาบุคคลเปรียบด้วยพระองค์ไม่มี นี่คือสภาวะแห่งพระตถาคต ผู้รู้แจ้งและหลุดพ้นจากโลกโดยสิ้นเชิง